สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ อ่า อ่า ช่วงบ่ายก็พาลักกี้ไปทำวัคซีนเข็มสองนะคะ จ้างสำล้อพี่ชัยพาไปนะคะ เอ่อ ต้องขอบพระคุณทุกความเมตตาด้วยนะคะ ลักกี้ก็ เอ่อ ไม่ร้องสักแอะเลยนะคะ โดนเข็มก็ไม่ร้องไม่อะไรเลย ขอบพระคุณนะคะ ทุกความเมตตาที่มองเห็นช่องเล็กๆ ที่มีแมว สี่สิบตัวเหมือนกันนะคะก็
ทีนี้เขาจะช้ากว่าเพื่อน อันนี้เขาเป็นไม่มีพี่น้อง
ไม่ใช่ไม่ท้อนะคะท้อเหมือนกันนะคะ ท้อเหมือนกัน เหนื่อยกายเหนื่อยใจ
โอ้ไม่ร้องเลย โห เก่งจังเลยมันกลัวหรือมันเป็นอะไร
แต่ก็สู้ๆนะคะสู้ๆ
กลัวจนไม่ลองอ่ะนะลูก ฮะ โอ้ยดูหน้าตาน่าสงสารนะ
ไม่ร้องไม่อีไม่แอเลย
น่าสงสารหน้าตานะโอ้
หลังจากอ่าพา
เจ็บเจ็บเจ็บ
ลักกี้กลับบ้านนะคะ นุกก็
เออ
ไปหาน้องหมาที่ข้างทางนะคะ นุกเคยพูดนี่ตอนกลับนะคะ เคยพูดว่ามันจะมีน้องหมาที่โดนรถชนอยู่ตัวหนึ่งเนี่ยค่ะ กระดึบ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 มา กระดึบมาหาเราเวลานุกจอดรถเห็นรถ เขาได้ยินเสียงรถนุกเขาก็จำได้แล้ว นุกเจอเขา จริงๆแล้วนุกเจอเขาหลายวันแล้วนะคะ จริงๆอ่ะ จริงๆอ่ะเจอหลายวันแล้ว แต่ว่านุกก็ไม่ได้อยากเอา อ่า คลิปที่เห็นแล้วเศร้าก็ไม่ได้อยากเอามาลงให้ดูหรอกนะคะ แต่ว่านุกอยากให้รู้ว่านุกเจออะไรบ้างนะคะ เจออะไรบ้าง บางทีก็เราเห็นแล้วเราเศร้ามากนะคะ เขามีเจ้าของนะคะ เขามีเจ้าของบ้าน อ่า ตรงที่นุกถ่ายเมื่อกี้ ถ่ายนิดเดียวเนี่ย เพราะว่า เอิ่ม มันคล้ายๆกับว่าไม่ได้มาอยู่ทุกวันนะคะ คล้ายๆกับว่ามาบ้างไม่มาบ้าง น้องก็เลย เอ่อ ได้กินบ้างไม่ได้กินบ้าง แต่ว่านี่หายแล้วนะคะ หายแล้ว หน้าตาดีแล้ว หายแล้ว ผิวพรรณดีแล้วนะคะ ไม่เป็นขี้เรื้อนเปียกแล้ว ก็เอาอาหารให้กินจน จนครบถ้วนหน้านะคะ ก็น้องที่โดนรถชนเนี่ยค่ะ โดนรถชนนะ หนูก็ช่วยได้เท่าที่ช่วยนะคะ เพราะว่าก็ผ่านมาก็เอาอาหารให้กิน เขาจะ เขาจะหิวอยู่ตลอดเลย เห็นนุกเขาจะกิน กิน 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 นุกก็ไม่แน่ใจว่าเขา เขาได้กินทุกวันไหมนะคะ อืม เราก็ช่วยได้เท่าที่ช่วยเนาะ แต่สงสารน้องมากนะคะ แล้วก็ดึบกระดึบกระดึบมาหานั่นตัวนึงอยู่นู่น กระดึบกระดึบมาหาเรา สงสาร สงสารเหมือนกันค่ะ ขาหลังเขาใช้ไม่ได้แล้วนะคะ นี่แหละค่ะ อยู่ อยู่ข้างถนนนี่มัน มันเสี่ยงนะคะ มันเสี่ยง มันเสี่ยงรถ รถ คือเด็กหมาเด็กเขาไม่รู้เรื่องอะไรนะคะ เขาบางทีเขาไม่ทันระวัง เนี่ยค่ะ นุกก็ได้ให้กินทุกวันนะคะ ได้ให้กินทุกวัน นุกก็ไม่รู้ว่า เอ่อ เจ้าของเขาคงมาบ้างไม่มาบ้างอะค่ะ แต่ว่าเขาคงไม่รักษาน้องแล้วนะคะ เพราะว่าเห็นเป็นอย่างนี้ก็แล้วก็ไม่ ไม่ ไม่คงไม่รักษาน้องแล้วอะค่ะ อันนี้ก็ <coughs> ดีขึ้นเยอะนะคะ ดีขึ้นเยอะ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ